ขึ้นเออนั่นว่าจักกอด
จุบนั่งจุบนั่ง <laughs> กอดกัน ปังเอ้ยปัง
เอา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  มันก็เก่งเพราะมันเนาะตัวน้อยๆก็ได้
ปังมัก ปังมักเด็กน้อย นั่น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 เอาวินวินวิน
กัดดากเลยฮะลูก หันหันหัน
เอ้ย
เลี่ยเลี่ยมันเลี่ย
เอ้ยกอดกันกอดกันนี่
อะไรคือบ่หอมมันแน่หันโอ้ยบาดมาอัน
ปังปังปัง
เออมันชื่อหอมมาตัวนี้บ่มือนั่นน่ะ
หอมตัวนี้แหละนั่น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 เอ้ย
ลุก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 ้ลุกลุกลุก
หมาปังเอ ย
นั่นนั่นนี่จะมาหาบ่ จะมาหาบ่ ไปปอมันลูกปอมันปอมันปอมัน มันแรงแรงใจแห้ง เอ้าพุ่นพุ่น
สู้แล้วสู้กันบัดนี้สู้กันแล้วบัดนี้ <laughs> สู้กันแล้ว
จ้า บางลูกตีมากับเป็นมันมาเน็ตเพิ่น
คนศูนย์
โอ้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  มันก็อยากที่กันมากัน เออ อย่า